ไปติดตามการรายงานตัวค่ะเขาเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกนะคะนนสรุ่นที่ 17 กับความภาคภูมิใจของครอบครัวค่ะที่แสดงความยินดีและก็ส่งบุตรหลานนะคะเข้าสู่สถาบันอันทรงเกียรติซึ่งหลายคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะที่สอบเข้าสถาบันการศึกษาในสังกัดของกองทัพบกเพื่อที่จะเป็นการสานฝันนะคะก้าวไปสู่การรับราชการทหารในอนาคตซึ่งจึงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างบุคคลค่ะที่สานฝันตัวเองนะคะจนก้าวสู่ความสำเร็จได้ในที่สุดต้องไปติดตามค่ะ
ทหารเป็นอาชีพที่ใครหลายคนใฝ่ฝันอยากเป็น เพราะนอกจากจะมีความมั่นคงทางอาชีพแล้ว ภายใต้เครื่องแบบที่ดูสง่างามและทรงเกียรติ ทหารยังเป็นกำลังสำคัญเปรียบเสมือนรั้วของชาติ จึงถือเป็นผู้สร้างสันติสุข เป็นผู้เสียสละเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ ไม่ว่าจะเป็นในยามที่บ้านเมืองเดือดร้อน หรือยามสงบ เหล่าทหารก็ยังยืนหยัดปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขัน ดำรงไว้ซึ่งความผาสุกของคนไทยและประเทศชาติ จึงไม่แปลกใจที่หลายคนตั้งใจที่จะสอบเข้าสถาบันการศึกษาในสังกัดของกองทัพบก เพื่อสานฝันก้าวไปสู่การรับราชการทหารในอนาคต และหนึ่งในนั้น คือพลทหารอาซันลักษณะเลขาหรือน้องซัน ทหารกองประจำการสังกัดกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 153 ได้บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของตนเองว่า ตนเองนั้นเกิดในปี 2544 ใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดยะลา ก่อนจะมารับราชการทหาร เคยมีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาก่อน ด้วยนิสัยที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และชอบช่วยเหลือสังคม จึงได้มาเป็นเจ้าหน้าที่ประจำกู้ภัยแม่กอเหนียวยะลา แต่ด้วยความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นทหารตั้งแต่วัยเด็ก และตั้งใจเดินตามรอยผู้เป็นพ่อ ซึ่งเคยเป็นทหารอาสาสมัยสงครามคอมมิวนิสต์มาก่อนพลทหารอาซันจึงได้มุ่งมั่นทำให้ฝันนั้นเป็นจริงให้ได้ โดยได้สมัครเข้าเป็นทหารกองประจำการกรณีพิเศษ ผ่านระบบออนไลน์ ใช้คุณวุฒิในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.จนสามารถเข้าสู่รั้วโรงเรียนนายสิบทหารบก ได้เป็นทหารแห่งกองทัพบก สมดั่งตั้งใจ ทำให้ตนเองรู้สึกดีใจและภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่สามารถทำความฝันให้เป็นจริงได้
ผมได้สมัครออนไลน์ครับ สมัครทหารผลัด1/64ครับ ใจหนึ่งผมก็อยากเป็นทหารมาตั้งแต่เด็กๆครับ ผมมีพ่อเป็นไอดอลครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้พ่อเคยเป็นทหารพรานสมัย สงครามคอมมิวนิสต์ครับ พ่อได้เปิดรูปให้ดูก็ มีความอยากเป็นแบบพ่อได้ปกป้องรักษาชีวิตครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้เข้ามาเป็นแล้วรู้สึก ดีใจมากครับเหมือน ได้ฝึกระเบียบวินัย การ เข้าแถวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกดีใจครับภูมิใจครับก็บอกทางบ้านครับทางบ้านก็ดีใจครับ
ก้าวแรกในฐานะน้องเล็กของกองทัพบกได้เกิดขึ้นเมื่อได้เข้ามาประจำการณหน่วยฝึกทหารใหม่ของกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 153 ด้วยแววตาความมุ่งมั่นของลูกผู้ชายไทยที่พร้อมรับใช้ชาติหลังเข้ามาอยู่ระบบทหารก็เริ่มปรับตัวเป็นไปตามระเบียบวินัยประกอบกับมีความชื่นชอบจึงสมัครสอบเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกแม้ครั้งแรกจะผิดหวังแต่ก็ไม่เคยละความพยายามที่จะสอบอยู่หลายครั้งจนประสบความสำเร็จพร้อมให้กำลังใจทุกคนแม้ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆแต่สามารถทำฝันให้เป็นจริงได้
ของทางเราก็ได้มีการจัดติวเข้าคอร์สนะครับแล้วก็ จัด กำลังพลที่มีขีดความสามารถนะครับเข้า ให้ความรู้กับน้องๆตาม ความถนัดของแต่ละบุคคลซึ่งในการจัดตารางเนี่ยก็จะมีตั้งแต่วันจันทร์ถึงทั้งอาทิตย์นะครับก็จะมีช่วงเช้า ก็จะเป็นภาควิชาการแล้วก็ผสมกับด้านร่างกายแล้วก็เราก็จะมีการพัฒนาด้านกำลังกายและกำลังใจนะครับโดยให้ออกกำลังกายแล้วก็ ประยุกต์ องค์ความรู้ของผู้มีขีดความสามารถมาพัฒนาเสริมต่อให้น้องๆได้ไปทำการ สอบคัดเลือกให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นครับ
ภายหลังเข้าประจำการทางหน่วยฝึกทหารใหม่ให้ความสำคัญและส่งเสริมการพัฒนากำลังพลในทุกระดับโดยเฉพาะทหารกองประจำการมุ่งหวังพัฒนากำลังพลต้นน้ำเข้าสู่เส้นทางของทหารอาชีพอย่างเป็นระบบตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก
ครับสำหรับหน่วยเองนะครับก็ได้นำแนวทางในส่วนของกองทัพบกมาใช้ ซึ่งกองทัพบกณปัจจุบันเนี่ยวิสัยทัศน์ในการส่งเสริมกำลังพลที่รักในอาชีพนะครับ สนับสนุนให้กำลังพลสามารถเข้าสู่ระบบในส่วนของกองทัพเองนะครับซึ่งนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารบกได้ ให้แนวทางสำหรับกำลังพลที่มีใจรักในอาชีพนะครับในการที่จะเป็นทหารอาชีพต่อไปนะครับ ก็ทางหน่วยก็มีการส่งเสริมนะครับซึ่งแนวทางในการปฏิบัติในส่วนของหน่วยเองนะครับก็คือมีการจัดระบบในส่วนเรื่องการดูแลด้านกายภาพและเรื่องด้านวิชาการนะครับ สำหรับผลที่ได้รับนะครับจากในส่วนของน้องทหารกองบัญชาการของหน่วยที่สามารถเข้าเป็นนักเรียนศิษย์ได้ปริมาณมากนะครับตัวหลักๆอย่างที่บอกก็คือด้วยใจรักของตัวน้องทหารเองนะครับก็คือมีความทุ่มเทและมีความตั้งใจ ซึ่งหน่วยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมตัวน้องนะครับผลสำเร็จที่น้องได้ณปัจจุบันอย่างที่บอกก็คือ ทางกองทัพนะครับก็ได้ส่งเสริมแล้วก็พร้อมที่จะรับในส่วนของกำลังพลที่มีใจรักในอาชีพเข้าสู่กองทัพบกครับ
ตลอดระยะเวลาของการใช้ชีวิตในรั้วทหารพลทหารอาซันไม่เคยย่อท้อจะใช้เวลาฝึกฝนร่างกายหมั่นเพียรท่องตำราจนในที่สุดเขาสามารถสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกสำเร็จ
ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้ลูกอยู่ในจุดไหนอยู่ทุกวันนี้เราก็ไม่มีอะไร ลูกตั้งใจ แม่ก็ดีใจต่อไปนะวันข้างหน้าเราจะได้พึ่งพาเพราะชีวิตเรามันลำบากมากแกก็โทรมาบอกว่าแม่ เดี๋ยวผมจะไปสอบนายสิบนะแม่นะ ว่าเอาไปตั้งลูก ความพยายามของลูกอยู่ที่ไหน ความสำเร็จของลูกก็จะอยู่ตรงนั้น ในทุกวันนี้ ลูกได้ทำได้ลูกทำได้แล้ว แม่ดีใจความภาคภูมิใจ มาถึงวันนี้
กองทัพบกดำเนินนโยบายพัฒนาทหารกองประจำการอย่างต่อเนื่องอาทิมาตรฐานความเป็นอยู่สมรรถภาพร่างกายด้านโภชนาการสิทธิและสวัสดิการส่งเสริมต่อยอดการศึกษารวมทั้งให้หน่วยทหารเยี่ยมเยือนและช่วยเหลือครอบครัวของทหารใหม่ที่ประสบปัญหาด้านสุขภาพและเศรษฐกิจส่งเสริมและผลักดันความถนัดของทหารใหม่แต่ละบุคคลควบคู่กับการเพิ่มโอกาสต่อยอดการรับราชการทหารในอนาคตนอกจากนี้ยังมุ่งสร้างทักษะอาชีพให้ทหารกองประจำการเข้าสู่ตลาดแรงงานในภาคเศรษฐกิจของประเทศมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกับบริษัทเอกชนชั้นนำเพื่อรับทหารกองประจำการเข้าเป็นพนักงานทำให้ทหารมีอาชีพทันทีหลังปลดประจำการเพราะได้ตระหนักดีว่าการฝึกฝนและพัฒนาทหารกองประจำการถือเป็นการสร้างคนให้กับประเทศชาติกองทัพบกเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนเพราะทหารคือลูกหลานของประชาชนและพร้อมเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส